บันทึกไทเบฟหน้านี้เพื่อเทอิดพระเกียรติองคราชันเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ70ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะให้พื้นที่ห้วยสายซึ่งเคยแห้งแลง้งกลับคืนสู่ธรรมชาติอนันอุดมสมบูรณ์ดุดดังมรุกขายาวันเมื่อการก่อนศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยสายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีดินแดนที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดและมีป่าไม้อนันอุดมสมบูรณ์นานาพันธุ์แต่เกือบจะกลายเป็นทะเลทราย จากการถูกบุกรุกพื้นที่เพื่อทำกินหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อนเนกประสงค์ได้มีการฟื้นฟูระบบนิเวศโดยใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้สมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เพื่อคืนสภาพป่าดินน้ำพืชพธุ์และสัตว์กลับสู่ธรรมชาติ โดยยึดหลักการที่ว่าราษฎรอยู่รอดธรรมชาติก็อยู่รอดด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนสามารถรับรู้และนำไปปฏิบัติได้จริงดังจะเห็นเป็นรูปธรรมที่ปรากฏในโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดผลสำเร็จมาแล้วมากมายนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญขอให้พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยกล้วด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน